ความสำเร็จสูงสุดของคนที่เกิดในวันอังคารอยู่ที่ไหนคนเกิดวันอังคารนะเกิดมาเนี่ยเพื่อท้าทายชีวิตเกิดมาเพื่อทำภารกิจที่ตัวเองมีความรู้สึกว่ามันคล้ายๆกับว่ามันมีความตื่นเต้นท้าทายที่ตัวเองรอไปพิชิตอยู่ถ้าพูดถึงนะอยากจะเอาชนะอยากจะพิชิตสิ่งที่เป็นความตื่นเต้นสิ่งที่เป็นการรีดเอาศักยภาพของตัวเองออกมาให้ได้มากที่สุดบางคนเนี่ยตั้งแต่วัยต้นมาชอบทำอะไรแบบเสี่ยงๆห้าวๆลุยๆนะบางทีนะเนื้อตัวนะหัวเหอขาเขินจะถลอกปอกเปิกนะตั้งแต่เด็กเพราะว่าชอบที่จะเสี่ยงนะชอบที่จะลุยพอโตมาเนี่ยก็อยากจะไปลุยดูซิว่าไอ้ทำการทำงานอันนี้แล้วมันจะรุ่งไหมจะลงทุนนะจะดีบ้างไม่ดีบ้างโดนฟันศอกตีเข่ามีแผลเวอะหวะทั้งตัวแต่ก็อยากจะลองสู้นะแล้วก็สำเร็จในที่สุดคนวันอังคารเนี่ยนะ สิ่งที่มักจะติดตัวเขาคือไม่ว่าอะไรจะลำบากหรือว่าดูแล้วมันอันตรายมันเสี่ยงมันท้าทายแค่ไหนไม่เคยมีความรู้สึกกลัว แต่อยากจะวิ่งเข้าไปนะกระโจนเข้าไปหาดูซิว่าชีวิตนี้เกิดมาครั้งหนึ่งเนี่ยมันต้องเต็มที่มันต้องได้ลองมันต้องได้ลุยนะและนี่แหละคือสิ่งที่คนวันอังคารมักจะมีประสบการณ์มากกว่าวันอื่นๆซะเยอะ ลึกๆแล้วคนอังคารนั้นนะ พอตัวเองมีกำลัง นะมีใจอ่ะคือกำลังบวกใจอ่ะพอมีเสร็จแล้วเนี่ยก็มักจะให้นะช่วยเหลือคนอื่นไม่ค่อยสะสมอะไรนะ อยากจะได้สิ่งที่เป็นความรู้สึกว่าตัวเองได้ทำ ตัวเองได้ ใช้โอกาสของชีวิตเนี่ยในการที่จะได้ทำนู่นทำนี่หรือว่าได้ลองนู่นนี่ให้ได้เต็มที่มากที่สุดประมาณว่าถ้าหากว่าไม่ได้ทำแล้วพรุ่งนี้ตายไปเดี๋ยวจะเสียดายเวลาเสียดายชีวิตดังนั้นคนวันอังคารเนี่ยจึงเป็นคนที่กล้าและก็ลุยมาตลอดพออายุของคนวันอังคารนะมาถึงจุดที่ตัวเองเนี่ยนะมีความรู้สึกว่า เราอ่ะ จะประสบความสูงสุดเนี่ยเราอ่ะจะต้องทำอะไรบ้างมันก็เริ่มจากได้ทำสิ่งที่เป็นอิสระที่สุด ชอบใจที่สุดบางทีก็เดินทางท่องเที่ยวนะได้ไปทำสิ่งที่อยากทำ แต่ว่าความพร้อม ที่จะได้ทำก็มีเช่นเดียวกันนะคนเกิดวันอังคารเนี่ย ในวัยต้นก็คงจะมุ่งเน้นไปเรื่องของการเลี้ยงชีพการทำมาหากิน พอโตมาได้ทำสิ่งที่อยากทำบ้างไม่มากก็น้อยแต่พออายุคนเกิดวันอังคารน่ะเข้าสี่สิบห้าปี จะเป็นช่วงที่คนเกิดวันอังคารนั้นน่ะเริ่มนะที่จะมีการทำงานที่รู้สึกว่า ผ่อนคลายขึ้น อาจจะไม่มุ่งเน้นว่าโอ้โหจะต้อง ลุยงานหนักอะไรมากมายแต่ว่าเริ่มที่จะมีความรู้สึกอยากทำอะไรที่ มันตรงใจกับตัวเองมากกว่าบางคนเปลี่ยนงานบางคนเปลี่ยนวิถีชีวิตหรือบางคนเนี่ยทำงานเหมือนเดิมแหละแต่ว่าทำงานน้อยลงเพราะว่าพอมี ความพร้อมมากขึ้นที่จะไม่ต้องไปหัวก้นขวิดมากแต่ว่าอยากจะค้นหาสิ่งที่มันเป็นความท้าทายในแบบ ที่วัยตัวเองอ่ะมันเหมาะสมทีนี้สี่สิบห้าเนี่ย มันก็จะเริ่มทำอะไรที่ สุขุมนุ่มลึกขึ้นแล้วพอสี่สิบแปดเนี่ยนะ อังคารอายุสี่สิบแปดเนี่ยก็จะเริ่มเป็นอายุที่มีความพร้อมมากๆที่จะก่อร่างสร้างตัวสร้างสินทรัพย์สร้างสิ่งที่จะเป็นอ่าเขาเรียกนะ ความ ปลอดภัยในการที่จะให้เงินน่ะทำงานไปเรื่อยๆแล้วก็เริ่มที่จะไปแสวงหาสิ่งที่ตัวเองอยากทำจริงๆ สิ่งที่อยากทำจริงๆมันก็คงไม่พ้นนะ การที่ได้ช่วยคนอื่นครึ่งหนึ่งอีกครึ่งหนึ่งคือก็ได้ไปทำสิ่งที่ท้าทายมากขึ้นเช่น เมื่อก่อนเคยท้าทายแค่อยู่ในแถบถิ่นที่ตัวเองอยู่พอเริ่มสี่สิบแปดเนี่ย มีความพร้อมที่จะท้าทายไปไกลจากที่ตัวเองอยู่แล้วพอ ไปไกลมากๆขึ้นน่ะพออายุห้าสิบสามปี คนวันอังคารเนี่ยนะก็จะเป็นจุดที่เริ่มมีความคิดที่ว่า เราประสบความสำเร็จเราเพียงพอแล้วในการที่เราจะท้าทายแล้วก็เริ่มที่จะผ่อนคลายลงอยากจะพักผ่อนนิ่งๆว่างๆสบายๆแต่ก็ยังคงรักอิสระอยู่อาจารย์เนี่ยจะมอบสิทธิ์การบูชาวัตถุมงคลซึ่งเป็นผ้ายันต์เทพขุนแผนมหามนตราปลุกเสกนะให้คนที่เกิดวันอังคารมีพร้อมทั้งพลังของมหาเสน่ห์เมตตามหานิยมแล้วก็มีอำนาจบารมีเรียกทรัพย์สินเงินทองเข้ามาพร้อมในผืนเดียวเพื่อไปคว้าเอาความสำเร็จสูงสุดนะ ได้ตั้งแต่วันนี้แล้วก็หวังว่าวันที่ความสำเร็จของวันอังคารจะมีผ้ายันต์ผืนนี้เป็นเครื่อง